สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งและนี่คือรายการอายุน้อยร้อยทีม โดยผมพิธีกรอายุน้อยร้อยโรค แต่โลกในที่นี้ก็คือโลกของผมที่มีแต่เกม FIFA Online 4 แผลบๆ เจอกันอีกครั้งหนึ่งฮะ ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าเราจะมี EP ที่ 5 รายการอายุน้อยร้อยทีมนะครับ ก็คือคอนเทนต์ที่จะเชิญแขกรับเชิญ ไม่ว่าจะเป็นนักแข่งเอ่ยหรือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นสตรีมเมอร์เราจะเชิญเข้ามาแล้วให้จัดทีมในหัวข้อต่างๆ วันนี้เราเชิญอีกหนึ่งคนที่ถือว่าเป็น legend ของเกม FIFA Online 4 และเขาก็มีคำว่าแชมป์โลกติดตัวอยู่นะฮะไปพบกับแขกรับเชิญของเราเลยดีกว่าครับ และวันนี้ครับขอต้อนรับเซฟิลอ
สวัสดีครับ
ส AmpZeFFilos มานั่งอยู่ตรงนี้นะครับผมแอมพูดถึงแชมป์ที่เคยได้ตอนนั้นมันคือแบบประวัติศาสตร์อะ
ครับ คือตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับมันเป็นการแข่งนานาชาติครั้งแรกของ FIFA 3 นะ เราไปแบบว่าเข้ารอบก็บุญแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะมองว่าไปแค่ขำๆอ่ะ
เหมือนม้านอกสายตาของชาติอื่นสุดท้ายก็
ใช่ ได้แชมป์
ฟาดแชมป์แล้วก็มันเหมือนเป็นจุดเปลี่ยนคือต้องยอมรับว่าช่วงเวลานั้นคำว่า e-sport หรือการแข่งเกมที่จริงจังมันยังเป็นเรื่องที่ใหม่มากเป็นแค่กลุ่มเล็กๆแต่หลังแชมป์โลกครั้งนั้นมันคือการเปลี่ยนแปลงและผมว่าแรงกระเพื่อมมันสร้างมาจนถึงทุกวันนี้นะฮะซึ่งนาทีนี้เนี่ยขออนุญาตพูดถึงสักนิดนึงนะครับผม
ไม่มี ครับ
FIFA Online 4 กำลังมีการแข่งขันที่เป็นระดับนานาชาติแล้วก็รายการใหญ่มากชื่อผมไม่คุ้นเลยแอม
ครับ ใช่ครับ
E-Con
E-Continental มันคือการแข่งขันที่ใหญ่กว่า EACC ขึ้นมาอีก
อ้าวชวนทุกคนมาดูหน่อยในฐานะรุ่นพี่ที่เคยได้แชมป์โลกกับรายการ
ครับ
E-Con
อย่าลืมมาเชียร์น้องๆนะครับ ก็น้องๆทำเต็มที่ครับ ซ้อมกันเต็มที่ ถึงจะแม้ว่าจะมีเวลาน้อยนะในการที่จะซ้อมกับทีมที่เขา draft กันมาเนี่ย น้องๆทำเต็มที่แน่นอนครับ เพราะทุกคนใส่กันเต็มที่ไม่ว่าจะเป็น FaZe Clan MS ชลบุรี Purple Mood WDC Idea D
Purple Mood WDC การเชียร์อาจจะเป็นการเพิ่มเพื่อให้นักแข่งเราไปอยู่ในจุดที่พร้อมที่สุดก็ร่วมกันให้กำลังใจที่สำคัญครับชนะด้วยกันแชมป์ด้วยกันถ้ามันแพ้ขึ้นมาจริงๆก็แพ้ด้วยกันแต่วันนี้ดีกว่าผมเชิญคุณมาอายุน้อยร้อยทีมเนี่ยนะครับผมแชมป์โลกยุคหลังๆไม่ว่าจะเป็นครูเซฟหรือว่าจะเป็นดาเลนแชมป์โลกจากต่างประเทศผมเชิญมาผมชนะหมดคุณคือหนึ่งแชมป์โลกที่ผมจะต้องจัดการให้ได้นะครับ
ครับ อืม ครับ
โอ้โหมันนิ่งจนกูกลัว ผมยื่นโจทย์มาให้แอมก็คือเชิญแอมมาบอกว่าเฮ้ยแอมมันเพิ่งมีปีใหม่ออกมาทำเป็น guideline ให้คุณผู้ชมหน่อยก็คือให้แอมจัดทีมปี MC หรือ Multi League Champion คือ MC ตอนนี้ peak สุดในบางตัว
ใช่และเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่าเกิดอะไรเกิดขึ้น
ลองดูทีมซะหน่อยฮะแต่อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าเป็น ID ที่เขาจัดมาให้คือเล่นเฉพาะตบผมเท่านั้น
เราดูที่โรนลโดก่อนนะ เป็นปีที่ top ที่สุดของ R9 แล้ว
บวกค่าแดงแพท
บวก 5 แล้วก็ full team
พวกมึงเอาอะไรมาเจอกูเนี่ยวันนี้ไอ้ที่มึงเห็นพลังเขาไหมนะ120อะกุลิต
ตัวต่อมากุลิตครับ ปกติกุลิตเรายิงปั่นไม่ได้ กุลิตปีนี้เนี่ย full team ยิงโค้งอยู่ที่ 120 กองหลังอย่างเงี้ยเราใช้โลลองตองเพราะ
ครับ
FP มันแค่ 17 ถามว่า stat มันไม่ได้น่าเกลียดนะ มันโอเคนะ มันเหมือนกับพอๆกับเราใช้วาราน LH
ตายกูตาย
ผมให้ดูความโกงของ CR7 ก่อน
ฮะ
ผมเปลี่ยนให้ดู
เหี้ยแดงแพทเลย โอ้โห
ฮูโก้ซานเชส
ฮุโกซานเชสโห ไอ้เหี้ย128อุ้ยขออภัยคุณผู้ชมฮะ128 อันโอ้ยเฮ้ยมันเถื่อนจังวะโอเคนี่คือทีม
อ่ะผม
Full MC ของ AmpZeFFilos นะครับก็อันที่จริงก็มีอีกหลากหลายตัวนะนี่คือทีมของแอมแต่ครั้นี้เนี่ยผมพูดเลยว่าศักดิ์ศรีมันต้องมีคุณต้องต่อให้ผมด้วย
ครับ ยังไงเอ่ย
<laughs> ผมขอ2ลูกพอเพราะจากวันนั้นถึงวันนี้ผมเก่งขึ้นเยอะ2ลูกโอเคไหม
สองลูกสองลูกได้
ปกติรายการนี้แพ้จะเต้นผมสงสารคุณ
ครับ
ผมให้คุณมาเต้นคงไม่เหมาะเอางี้แก้ผ้ากันใครแพ้
อ๋อ คุณพูดเองนะ
แบบหยอกหาเอาถ้าต้อง
ฮะ
ID คุณนะไม่ใช่ ID นี่นะไม่ใช่
อ่ะไม่ใช่ดีทีมงาน
ID ทีมงานนะ ใครแพ้ต้องหาบวก8ใน ID ห้ามซื้อใหม่นะ
อ่า
คือซื้อมาตีบวกได้แต่ต้องเป็นตัวที่มีอยู่ในทีมแล้วต้องขึ้นบวก 9ใครแพ้บวก9เอาเลยไหมล่ะเอาไปเลยไหม
อ๋อ ได้ ก็มาดิครับ
เอามาดิ ผมเอาจริงนะคุณแอม
เอาคุณเอาบอลมาให้ผมก่อนสิ
เอาเพื่ออะไรอ่ะ
เอ้าไม่เอา 2-0ก่อนเหรอ
อ๋อ เอาต่อแบบนี้เลยใช่ไหม
เออแบบแข่งเลยมา
โอเค
มาเอาแล้วนะ
เอาละครับมาเลยครับแล้วทุกคนจะรู้ ผมนำ2ประตูทริคมีง่ายๆทุกคนทวงเฮ้ย
นี่ไงความโกง
อะไรอ่ะมันนำแป๊บเดียวเอง
เฮ้ยทำไมกูนิ่มจังวะ <laughs> ถ่วงเท่านั้นที่จะทำได้แชมป์โลก Slayer จะต้องเดินหน้าต่อไปเอาโบดิโบดิเอาแอมโบนี่เป็นไงเน้นเสียงไอ้เหี้ยโคตรเร็วเลยดูดิ โอ้โห ไอ้เหี้ยไม่ทันเดี๋ยว อันแน่
เอ้า
เฮ้ยเอาสิครับเอาดิ
ดูมุมที่มันยิงถึงบอกว่ามันโกงอ่ะดูมันหักยิงอ่ะ
กูเจ็บตรงที่พอเสร็จปุ๊บสอนต่อได้เลยอ่ะ
ดูเนี่ยดูเนี่ยอ่ะเนี่ยเห็นไหมคือปกติอ่ะถ้าหักยิงอย่างเงี้ยมันต้องไม่ตรง
จริงแผลกูยังไม่สมานเลยความรู้มาแล้วไอ้เหี้ยเจ็บตรงเนี้ยดีเย่ด็อกกี้
เฮ้ย
บา
โอ้
เฮ้ย
ยยูเซ่ เฮียวุ้นมาแล้วบอลมาเที่ยยูซบิโอให้มาแล้วลุดกุลแลดโหถ้าหนังภาคกุลแลดก็ไม่รู้จะและดีเดียด็อกบัวจานหน่อยกูซื้อข้าวมาเมื่อกี้
พุ่ง
ไม่โหโค้งมาแล้วยูส
นี่เป็นงานดูบัฟก้า เสียวเสียวเสียว
ไอ้เหี้ย มึงรู้ว่าล้ำเล่นต่อไหมวะ กูกันที่ไหน หนอ เอาแอมขอโทษเมื่อกี้สีสัน entertain คนดูแอม หมดยุคแล้วหมดยุคกูแล้วนี่มันยุคดิกเอ็นแคร์คุณเซฟิลอสดูติ๊กกี้ตาก้าของผมไว้ turn ไปทีดิเอาดิ เอาไงเอาไงเอางงกูก็งงลูกเนี้ย เอาเซฟิลอสโอ้โห มองโอ้โห ทำไมมันนิ่งจังวะ
ยิงแล้วนะ
มาดิ เฮ้ยหลอกอ่ะแม่งหลอกอ่ะ ไอ้เหี้ยมันนั่งปั่นกันตรงนี้อ่ะไม่ใช่อ่ะ
ก็ผมบอกผมจะยิงไงแต่ผมไม่ได้บอก
เอาก็นึกว่ายิงตรงนั้นน่ะ กูก็วิ่งใส่เลยไอ้เหี้ย อีกลูกเลยปะ
มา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  ยิงมา
ดีใจ
อุ้ย อุ้ย
โอ้ย เอาเถอะเอาดิ ไม่ใช่เขายิงกูทั้ง3ลูกเขานิ่งกูยิงลูกเดียวเลย
ผ่านมือดูบัฟก้าไปได้ไงเนี่ย
โอ้โหมึง ผมไม่ทันผมกำลังจะคืนเลยเนี่ย
ชัยชนะเป็นของใครครับ
และชัยชนะครับเป็นของนิก NK 20ทุกคนไม่ต้องถามหาศักดิ์ศรีคนอย่างผมผมไม่มีอยู่แล้ว กูเขินว่ะแก เอางี้ไหมเพราะว่าเราตกลงไว้แค่2 fair golden goal กันไหม
ครับ golden goal เหรอได้หมด
นี่ เฮ้ยรักโอ้โห
ตัวไหนดีนะ
เรียบร้อย
ในเกมถือว่าผมชนะแต่ช่วงต่อเวลาผมให้แอมชนะก็ได้เฮียแม่งไม่เท่เลยว่ะ
คุณลีด MC คุณต้องยอม
และผู้ชนะในวันนี้ครับแอมเซฟิลอส
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ระหว่างนี้เนี่ยเซฟิลอสครับถ้าคนดูอยากติดตามเซฟิลอสติดตามได้ที่เอ้ยตอนนี้คุณอยู่ทีมไหนเนี่ย
อยู่นิวคาสเซิลครับ
อยู่ทีมสังกัดไหนแล้ว
ก็นิวคาสเซิลไง
โอเคผมยอม
แค่นั้นแหละ
ติดตามเซฟิลอสมีเพจไหมตอนนี้
ก็เพจแอมเซฟิลอสครับ เร็วๆนี้เดี๋ยวถ้ามีอะไรจุดประกายอาจจะกลับมา stream
เลือกมาตัวนึงเอาตัวที่มันมีบวก8ในตลาดได้ไหม
นี่ไงอเลโอล่า
ตัวนี้อยากใช้หลักพอดีผมให้เกียรติผู้ชนะคุณเซฟิลอสบรรเลงให้ผมคุณผู้ชมฮะชอบรายการอายุน้อยร้อยทีมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเพจ FIFA Online 4 ด้วยนะครับที่สำคัญฝากแขกรับเชิญของเราด้วยนะครับผมแอมเซฟิลอสอย่าลืมไปติดตามแล้วก็รายการ Econ และเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่กับรายการนี้นะฝาก FIFA Econ ด้วยวันนี้ทิ้งท้ายด้วยอเลโอราบวก9ไปดูกันครับ ไม่มีสูตรอะไรเลย
ไม่มี
มึงกดนิ่ม
ไม่มี
หายไปเกือบ10,000 M
อยากย้ายดีกว่า